ครับ สวัสดีครับ เกษตรบ้านสวนอินดี้มาแล้วครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งวิธีการให้อาหารปลา การให้อาหารปลา เราต้องมาให้ตอนเช้านะครับ เราให้อาหารปลาตอนเช้านี่ ข้อดีของมันก็คือ ปลากินอาหารเข้าไปแล้ว พอช่วงสายๆ ประมาณเที่ยงนี่ ปลามันก็อาจจะขับถ่ายออกมา แดดเราก็สิได้ส่องถึง ก็สิได้เผาผลาญไป จะเฮ็ดให้น้ำบ่เสียนะครับพี่น้อง ถ้าเราไปให้ช่วงเย็น ก็สิเฮ็ดให้น้ำเสียได้ เพราะว่าช่วงคืนมันบ่มีแดดส่อง นี่ครับ ตอนเช้าเราก็มาให้อาหาร นี่คือการให้อาหารปลาตอนเช้า หลังจากปลากินเข้าไปแล้วจัก 2-3 ชั่วโมง มันก็สิขับถ่ายออกมา ช่วงนั้นแดดก็สิเต็มที่พอดี ก็สิเผาผลาญได้ครับพี่น้อง แดดส่องลงถึงพื้นก็สิเฮ็ดให้น้ำเฮานี่บ่เสียได้ง่ายครับ นี่แหละครับพี่น้อง สำหรับการให้อาหารปลา เราก็ต้องมาให้ตอนเช้า ถ้ามีเวลา ส่วนมากบ้านเฮาก็จะพากันเอาให้ตอนเย็นนะครับ ปัญหาของมันก็จะเกิดเป็นก๊าซอยู่ใต้น้ำ เฮ็ดให้ปลาลอยคอขึ้นมาตายได้ เพราะว่าบ่มีอากาศ บ่มีออกซิเจน ที่ว่าเกิดปัญหาปลาตายปลาหยัง คือมันบ่มีออกซิเจนครับ ปลากินแล้วฉี่ลงไปก็แดดบ่ได้ส่อง ก็เกิดเป็นก๊าซไข่เน่า เฮ็ดให้น้ำเฮาเสีย เฮ็ดให้ปลาตายได้เนาะครับพี่น้อง ซึ่งผมก็เคยประสบปัญหาตัวนั้นมาแล้ว ทีนี้มาเปลี่ยนให้เป็นตอนเช้า ปลาบ่เคยตายเลยนะครับ เพราะว่าบ่อเฮาเป็นบ่อน้ำนิ่ง บ่มีนั่นเลย อากาศมันก็สิเฮ็ดให้น้ำเฮาเสียได้เนาะ นี่ล่ะ เอามาฝากเป็นความรู้ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชม ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แหน่นะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สวัสดีครับ